มันจักมึงหรอวะครับ
รู้จักเลยเนี่ยตื่นแต่ตี 3บุญ
อันไหนแม่ ของฝากของตอนอันไหน
ตำบักนาวแล้วครับนี่
ของหน้าไปนะ
เออ
โอ้
ไปตำบักหุ่ง
ไม่ใช่ตำบักหุ่งบ่ ทุกให้บัดทุกได้บ่
โอ้ยไปบนนั้นเนาะเอาไว้นี่ก็บ่
เออ
มีคนกินดอกอยู่ตู้เย็นก็เต็มอยู่
บ่ ไปเก็บมาจากไสล่ะแม่
ว่าได้กินยาตัวละโอ้ยหมู่ก็เอามาให้รถแล้ว
นั่นแหละ
บ่
มันถ้าบอก
เขาจะบอกหมู่เพิ่นปลูกไว้หลาย
โอ้ยปูเวลาบ้าน ฝรั่งเลาะอันนั้นเป็นแถวอยู่เนาะแม่เนาะ
ครับบักนาว
คือว่าอันบ่อยู่เฮียนกับหลังบ้านพอยังเลี้ยวปลูกไว้อยู่ยังไงยามหน่อยอยู่
นี่ครับเสียไปทุ่งนาลุงพลครับพี่น้อง
บ่
เออ
อันแม่ป้าปลูกกำลังเป็นหน่วยกันหำ
โอ้อันนั้น พี่เลิก
บอกบิ๊กซื้อมาเบี้ยนึงกำลังดูโอ้ยขนมแขกวางสิปลูกแตะโดนไข่เนาะ
อืม
มันกูลืมคิดพ่อบางงาน
บักนาวหน่วยละ5 บาท8 บาทคุณบัดนี้
เอองานอื่นๆบอกน่าลืมคิด
ซุ่มไปวัดเอาอยู่หันวัด
กูลืมคิดพ่อเฮียนมึงเนาะ
อืม ซุ่มเขาเจ้าไปวัดไปว่านั่นมันเคยเพิ่นไปนั่นเขาเจ้าเด็ดเอาอยู่หันหมดขอผู้ละหน่วยสองหน่วย
ตอนนี้ เออบ้านนี้ บอกบิ๊กว่าโอ้ยยายว่าซั่นมันปลูกง่ายๆนั่นปลูกหน่วยดกก็ยังแต่ว่าหน่วยน้อยละงานที่แรกกันเด็กน้อยสามตัวบ่รู้เรื่องปิดมาซอยเล่นของแค่น้อยว่าไง เป็นตะขาเด้เลยมันยังอยู่งานนึงอะพักกองกันกินบ่เบิดดอก
เอออันนี้ไปทุ่งนาลุงพลบ่แม่
เออเอาไปเด้อล่ะนี่ไปใส่รถไว้ไป
เออเอาซั่น เออนี่ครับ
มันสิลืม
ไปทุ่งนาลุงพลครับพี่น้อง
บ่ได้แต่ข้าวต้มล่ะคันแม่นมื้อแลงสิได้อยู่เขาเจ้าห้องเลย
บ่ นี่ฮะ
ไป
เอาไปทุ่งนาลุงพลครับมัน
ได้แต่บักนาวหั่นล่ะ
ไอเดียเป็นตำบักหอกบักคุ้งครับ
มีแนวฝาก
เฮ็ดโดนเฮ็ดนี่กินเนาะอ้าวสวัสดีครับสุภูสุคนครับเอามาหาแนวฝากแนวตอนครับ อ่ะ ร้านค้าเป็นยังไงเนาะนะครับ พอดี กำลังสิออกไปหน้าลุงพลครับมันมานอนกับแม่คืนสองคืนบ่ มาแวะอยู่ตลาดโซ่พิสัยฮะ อำเภอโซ่ตลาดเทศบาลเนาะ อ่ะยังเลาะหาแนวไป สู่ทั้งพี่ทั้งน้องกินก่อนครับ เป็นยังไงน้อเนาะ เห็นเพิ่นว่าอยากกินเนื้องัวว่าซั่นอะย่างเบิ่งเนื้องัวกันนะ นี่ เขียงหมูเนื้อหมูบ่นี่ เนื้อหมู
จ้า เนื้อขาดนะคะคือพิเศษนะคะไม่ได้
เนื้อลาบ
นะคะเมื่อยหั่น
เนื้อลาบ
จ้ะ โลละ220เอาเท่าไหร่ดี
อันเนื้อลาบโลกี่บาทก่อน
300จ้ะ
เออเอาโลนึง
โลหนึ่งพร้อมเครื่องในนะคะ
ครับ
จะได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษไหม
เอาอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
เปลี่ยนใจไหม
ฮะ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้มันว่าอย่างเมื่อกี้บ่
จ้า
เดี๋ยวไปสู่หมูลาบครับอินเถียงหน้าเนาะ มันพอบ่ล่ะ200ครับผม300 บาทครับผมอ่ะ โลนึงละ
จ้ะ10 บาทเลยค่ะ
มาได้10 บาทป่ะเนี่ย10 บาทพอดี นี่ครับสุขุสุขคนครับ ในเนี่ยไปโล่นึงครับไปต้อนพี่ต้อนน้องฮะ เอา ไปลาบสู่ไทยบ้านนอกสู่ลุงจิมเนาะกินนะครับคนนอนหน้าอยู่ท่านคุณ นะฮะ เพราะว่าเพิ่นสั่งไว้นะว่า ไปกะซื้อเนี่ยมาลาบไปได้แล้วว่าเอาไปซื้อเนี่ยไปซื้อเพิ่นลาบนะฮะ เอาไปโลนึงเลย นะอิ่มอยู่ดิโลนึง มาแวะตลาดโซ่พิสัยนะฮะอำเภอโซ่พิสัย นี่ฮะพี่น้อง ตลาดเทศบาลโซ่พิสัยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ กำลังเสือกไปหน้านะครับ ไปหน้าลุงพลนี่แหละ ซื้อเนี่ยไปโลนึงนะไปสู้หมูลาบกินมือเที่ยงเนาะ ขึ้นสีแสบจีดอก เอา ได้บักนาว มื้อนี้ของฝากของต้อนก็ได้เนื้อไปโลนึงนะ แล้วก็บักนาวนะครับ แม่ให้มาเมื่อเช้านี่ นะฮะ ช่วงนี้ก็ได้ไปน้ำเพลินเนาะ บักนาวก็อยู่ในรถนี่แหละมันก็ ในบักนาวถุงนึงนะฮะ ในบักนาวถุงบักง่ายเลยเห็นไหมฮะพี่น้อง ถุงบักง่ายเลยบักนาว แล้วก็เนี่ยโลนึง เนี่ยเพี้ยพร้อมนะครับเอาไปลาบเนาะ ต้นหอมบักพริกยูนหน้ามีอยู่ บักพริกมีอยู่นะครับ บักพริกผงบักพริกข้าวคั่วมีหมดอยู่หัน ก็ยังนี่แหละ ซื้อตะเนี่ยเข้าไปเดี๋ยว มือเที่ยงนะครับ ไปลาบสู้พี่สู้น้องกินทั้งหมดนะครับ ยูทูบเบอร์ของห่อที่นอนหน้าเนาะ ตลาดโซ่พิสัยครับพี่น้อง แอดมาหน้าก็อยู่อำเภอโซ่พิสัยนี่แหละนะ อยู่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนี่แหละ ห่างจากหน้าลุงพลก็ประมาณ50 โลนะครับจากนี้ไป จากบ้านแอปมาหน้าไป50 โลนะ จากนี้ไปก็ประมาณ40 โล45 โล เอากระบอกไก่ครับพี่น้องจากหน้าลุงพลเด้อ ฝากไว้น้ำเลยครับพี่น้องเด้อสินค้า ซีบัตทอนพัททีพีสกินนะครับ ครีมบำรุงผิวหน้านะ แล้วก็ เซรั่มบำรุงครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เนาะแล้วก็ ซีบัคทอนพัดมาดิพีทเรอานะครับ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ Official TP Skin เด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับเนี่ยนอกฝาก นอกตอนกันซื้อเนี่ยงัวไปโลนึงครับ ไปลาบแซ่บๆเนาะ สู่พี่สู่น้องกิน ของฝากของตอน แม่เก่าปักหน้ามาให้ถุงนึงนะครับ เพิ่น บ่ได้ซื้อดอกบักนาวก็ได้ แต่ว่าบ่ได้ซื้อก็ น้ำใจ คือหมู่เพิ่นน่ะ เฮ็ดสวนบักนาวนะครับ เขาก็ว่าได้บอกปุ๊บเขาจะมาส่งรถนะครับ อยากบ่ได้อยากบักนาวเฮียนบ่เนี่ย ปลูกไว้เป็นร้อยๆต้นเลยนะ นะฮะ ว่าบ่ได้ซื้อก็ซื้ออยู่50 บาท <laughs> ให้50 บาท นะ ได้บักนาวมาถุงนึงก็ได้ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บักนาวมันก็เป็นเครื่องครัวที่สำคัญเนาะ ของไทเฮา แม่นบ่ อยู่ทุ่งนาลุงพลนี่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เด้ นะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังดอกกับเฝ้าหน้าเฝ้าไร่เนาะมีลุงจิมมีไทยบ้านนอกนะครับคุณยายฮันนี่นะครับ แอดมาน่านะครับแล้วก็ลูกชายเพิ่นบ่ลูกชายของลุงจิมบ่ พากันนอนเฝ้าไร่เฝ้าหน้าอยู่ ก็ได้อันนี้แหละเอ้าไปสู่พี่สู่น้องนะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกัน นะครับ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับนะฝากสินค้า TP Skin ด้วยนะ ครีมบำรุงผิวหน้าเนาะเซรั่มบำรุงผิวหน้านะครับ ซีบัคทอนพัดดื่มเพื่อสุขภาพเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะครับสั่งซื้อที่ไลน์ Official TP Skin ภาษาอังกฤษนะครับ ในนามแอดมานาสวัสดีครับ